ไหนใครเชียร์ผมขอเสียงหน่อยได้ไหมครับไหนๆเราก็มากันสักพักกันนะใครเชียร์ทีมสีเขียวกับทีมสีเหลืองบ้างนะครับคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะฮะ
เฮ้ยผมมีอะไรจะมาเมาส์ด้วย
ว่าไง
ผมรวบรวมปิกของศิลปินใช่เปล่านี่
อืม
ผมจะให้คุณทายว่าอันนี้ของใครบ้าง
ได้
<laughs> อันนี้ง่ายสุดแล้ว
โอ้ เฮ้ยแป๊บนึงนี่คุณค้างไว้หน่อยดิ เอาไว้ทั้ง คุณมีช้อยให้ผมไหมอ่ะ
อ่า น่าจะพี่ตูนนะผมก็จำไม่ได้อันนี้ <laughs> ไม่พี่ตูนก็พี่ยอดครับ
โอเค
อันนี้ ของใคร
อันนี้อ่ะ
มีช้อยให้เลือก คือ พี่สิงโตนำโชค พี่ เจนนิเฟอร์คิม พี่ก้องสหรัฐครับ
พี่ก้องป่ะครับ
อุ้ยคุณรู้ได้ไงอ่ะ
ผมไม่รู้หรอกแต่ผมเดาจากสไตล์สไตล์เพลงที่คุณชอบ เป็นพี่ก้องป่ะ
พี่ก้องครับผมอันนี้ของพี่ก้อง
อืมมีถึงต้องได้คะแนนแล้วนะทุกคน
เอ้ยไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่เกมครับ
อ๋อนี่ไม่ใช่เกมเหรอฮะ
ใช่ไม่ใช่เกมอันนี้ของพี่ยอด และนี่ของพี่สแตม แม่แม่ผมหามาให้เยอะมากเลยอันนี้ผมไปหามาเอง ของ พี่แฮกครับ อีกเยอะมาก
ได้เคขอบคุณมากครับ
ไปเราไปที่เกมต่อไป เลยไหม
คุณพร้อมยัง
เอาเลยไหมล่ะ
ได้
หรือว่า
เดี๋ยวผมขโมยแล้วนะ
หรือว่าจะ พูดคุยกันก่อนไหมเพราะว่ามันอีกอีกอีกนานเลยนะ
อีกตั้งสิบห้านาทีใช่ใช่ใช่พูดคุยกันก่อนไหม
พูดคุยกันก่อนก็ได้ เรา จะพูดคุยกันนะครับ
โอเคมีคนบอกว่าอยากได้ของพี่แฮกด้วยคุณบาส
อะไรนะครับ
มีคนบอกว่าอยากได้ของพี่แฮกด้วย
นี่อันนี้ของพี่แฮก พี่แฮกของ Crash ส่วนนี้ของพี่